สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ตามที่กกตได้ส่งหนังสือถึงผอ.กกต.ร้อยเอ็ดและผอ.กกต.ประจำเขตเลือกตั้งที่สี่จังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องถอนชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งตามประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สี่จังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งลงวันที่สิบสี่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ประกาศรับสมัครนางสาวอัญชิสาสีสารเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลขประจำตัวผู้สมัครสี่เขตเลือกตั้งที่สี่จังหวัดร้อยเอ็ด บัดนี้ศาลฎีกาได้มีคำสั่งให้ถอนชื่อของนางสาวอัญชิสาสีสารสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติหมายเลขประจำตัวผู้สมัครสี่เขตเลือกตั้งที่สี่จังหวัดร้อยเอ็ดออกจากประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งยึดตามสำเนาคำสั่งศาลฎีกาคดีหมายเลขดำลดสสขยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกคดีหมายเลขแดงสามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันและหากปรากฏว่ามีบัตรเลือกตั้งใดที่ทำเครื่องกากบาทในช่องหมายเลขประจำตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งรายดังกล่าวให้ถือว่าเป็นบัตรเสียประกาศณวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิทักษ์เกียรติจัดศิลาวันผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สี่จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้การถอนผู้สมัครรายนี้เป็นไปตามลักษณะต้องห้ามเพราะเคยถูกตำรวจจับกุมดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้สลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต ด้านผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนายดำสุริโยบอกว่าการเลือกตั้งสสที่จะมีขึ้นในวันที่สิบสี่พฤษภาคมทางกกตจังหวัดและกกตเขตได้มีความพร้อมอย่างเต็มที่ซึ่งจะมีความกังวลบ้างก็เรื่องฟ้าฝนที่มักตกช่วงนี้แต่ก็ได้เตรียมการรองรับไว้อย่างเต็มที่ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดแบ่งเขตเลือกตั้งสสออกเป็นแปดเขตมีผู้สมัครรับเลือกตั้งรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่คนถูกตัดสิทธิ์หนึ่งคนเหลือหนึ่งร้อยสามคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสาม คนส่วนการรายงานผลคะแนนจะมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยรายงานเข้ามายังกกตแต่ละเขตแล้วจะรวบรวมขึ้นทางเว็บไซต์และ Facebook กกตร้อยเอ็ดนอกจากนี้ประชาชนสามารถชมภาพผลคะแนนแบบเรียลไทม์ทางจอ แอล อี ดี ได้ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดหลังปิดหีบและคาดว่าจะทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก